สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ที่พิกัด คลองสิบสองลำลูกกานะคะ แปลงที่ติ๋มยืนอยู่นี้จะเป็นถนนที่กว้างถึง สิบสอง เมตรนะคะ และโซนที่ติ๋มจะนำเสนอนะคะ เป็นโซน ที่ดินที่มีขนาด หนึ่งไร่นะคะ เป็นโซน A นะคะ โซน A นี้นะคะ จะมีขนาด หนึ่งไร่นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบสาม ลึก สามสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวติ๋มจะนำเสนอนะคะ นี่คือแปลงตัวอย่างนะคะ เป็นแปลง เอ สาม เนื้อที่ หนึ่งไร่ค่ะ หน้ากว้าง สี่สิบสาม ลึก สามสิบเจ็ด เมตรนะคะ แปลงนี้จะขายที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ฟรีโอนนะคะ และก็ที่สำคัญยินดีรับฟังทุกเงื่อนไขด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะ ขนาด หนึ่งไร่นะคะ จะเท่ากับเสาไฟฟ้าพอดีเนาะ นี่ค่ะ เสาไฟฟ้านี่ค่ะ ทางโครงการลงมาให้แล้ว นี่เสาไฟฟ้านะคะ หน้ากว้างประมาณ สี่สิบสาม เมตรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแปลงตัวอย่างเนาะ แปลงนี้จะขุดบ่อปรับแปลงให้ กรณีลูกค้าที่อยากจะทำบ้านสวนเกษตรนะคะ ก็สามารถมาทำบ้านสวนเกษตร นี่คือแบบแนวทางนะ ที่ลูกค้าที่ชื่นชอบบ้านสวนเกษตรก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้อง แปลงนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อดินข้างนอกมานะ จะนำดินในแปลงมาเลยนะคะ แล้วก็ขุดบ่อ แล้วก็เอามาปรับพื้นที่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดิน ดินใน บ่อเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ขนาดแปลงนะคะ แล้วก็จะมีชานเนาะ นี่ค่ะ นั่นก็จะจากธงสีเขียวนั้น เนี่ยค่ะ ก็จะมีชานเนี่ยค่ะ สวยมากๆแปลงนี้ แปลงนี้หนึ่งไร่นะคะ อันนี้จะเป็นโคกนะคะ บ่อนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หน้ากว้างก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบ สิบเมตรนะ ลึกก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ค่ะ ก็จะมีชานนะคะ มีพักหนึ่ง สอง สองพัก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการขุดบ่อกรณีจะทำบ้านสวนเกษตรค่ะ เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นทำเลที่น่าอยู่มากๆนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมานี่ก็แค่ครึ่งชั่วโมงเองนะคะ คลองสิบสอง ไร่ละ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ โซน A นะคะ แปลงนี้ โซน A หน้ากว้าง สี่สิบสาม ลึก สามสิบเจ็ด นะคะ ถนน กว้าง สิบ เมตร ไฟฟ้ามีแล้วเนาะ เหลือประปา นะคะ ที่นี่นะคะ ลูกค้าขอสามารถขอต่อขยายเขตได้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือเขต นี่อันนี้คือระดับ พื้นนะคะ ที่นำดินนะคะ มาปรับ ทำแปลงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ทำเลที่ไม่ไกลกรุงเทพมากนะคะ แปลงนี้หนึ่งไร่นะคะ ติ๋มขอนำเสนอหนึ่งไร่อยู่ที่สี่แสนหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะคะ เดินทางสะดวกสบายคลองสิบสองห่างจากลำลูกกาเพียง เจ็ดกิโลเองนะคะ หรือว่าห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ทะลุไปก็อยู่ที่สี่กิโลนะคะ ถนนตรงลำลูกกานี้ก็ถือว่าเป็นถนนที่กำลังขยายนะ ขยายสี่ สี่เลนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีเพื่อนบ้านน่าอยู่มากๆ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ทักติ๋มมาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สวัสดีค่ะ